ปราสาทนี่อยู่ตรงไหนอะปราสาทสักกำแพงใหญ่อยู่ตรงไหนอะ วันนี้อากาศดีดีนะคะ วันนี้ พาทำบุญแล้วก็พาเดินเล่นด้วย
มีวัดสี่เหลี่ยมนะตรงนี้
ฮะ
วัดสี่เหลี่ยมอ่ะที่เป็น
ไหนวัดสี่เหลี่ยมมันอยู่ตรงไหนอะ
ห่างจากนี้ไปสิบหกกิโล ที่ขี่รถหลงทางไปทางนู้นน่ะ
ไปไปมาไป
เขียนว่าวัดสี่เหลี่ยมพุทธาวาส
เขาว่าที่มันเป็นของโบราณใช่ไหม
ไม่มันจะเป็นพระสีขาวๆเนี่ย เนี่ยวัดสี่เหลี่ยมพุทธาวาส เนี่ย
เป็นพระเก่าไหมอ่ะ
ไม่ดูก่อนว่า
ไม่น่าจะเก่าดิเนี่ย
นี่จะมีตรงนี้ที่ว่ามีพระพุทธรูปสีขาวเป็นตับเลยเรียงกันเรียงกันเต็มไปหมดเลย
จะเอาแบบของเก่าถามเขาดูเขาบอกว่าที่นี่มีพระเก่าไหมเขาบอกว่าไม่เห็นมีเขาว่างี้ ชาวบ้านน่ะ เออลองอาจารย์ลองเช็คดูหน่อยว่าปราสาทสักกำแพงใหญ่จากนี้ไปมันมันไปไกลไหม
คนละทางเลย
คนละทางเลยใช่ไหม
เพราะเนี่ยมันจะเข้าเมืองเราต้องเลยไปอีก
ถ้าอย่างนั้นแปลว่ามันต้องเข้าไปในตัวเมือง
ตรงนี้ ใช่เพราะว่า
ถ้าอย่างนั้นแปลว่าเราก็ต้องออกไปทางนี้ก็ไปสังขะเลย
อืมถูกน่าจะไปสังขะเลย
เออ
เพราะมันอยู่คนละทางพี่ว่ายุ
มันอยู่คนละทาง
ตอนแรกนึกว่ามันจะจับรถไปทางศรีเกษปรากฏว่าไม่ใช่มันให้เรามาทางสังขะมาทางบ้านชาแล้วก็เลี้ยวมาทางนี้
เออถ้างั้นเราไปทำที่อนุสาวรีย์สังขะน่ะ
เออดีกว่าป่ะ
ตรงนั้นพระตากระจ้าตาอะไร โอเค
อนุสาวรีย์สังขะเนาะป่ะไปเจอกันทางนี้
เอออนุสาวรีย์สังขะ ไปเจอกันที่ปราสาทพนมรุ้งก่อนไหมตัวเองลงไปทำพนมรุ้งไหมโอ้ไม่ใช่
พนมรุ้ง
<laughs> ยายเงา
ไปทั่วหลายไปทั่วเธอน่ะไปทั่ว ยาย